เออ
คนหนึ่งเขาช่างดี
โซเคนดีวีดีเล่นแผ่นไม่สะดุด
อุ้ย เรา ไม่ดีแล้ว โอเคมาเดี๋ยวป้ากับมอสจะปล่อยฉุบกันนี่ไปไกลๆปล่อยฉุบกันใครชนะก็มาปล่อยฉุบคนชนะทีนึง
อีพวกนี้มันบูลลี่ฉัน
แบบ
สนุกครั้งนี้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาเปอร์เด
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเปอร์เด ไงล่ะ
แพ้เธอยืนบอกมืออยู่อีกฝั่งถนนยัง
มึงบูลลี่กูเหรอ
วันนี้พวกเรามาเป็น cover เป็นมอสติน
มอสตินเพราะมอสติน cover เพลงไปเยอะแล้วเราก็มา cover เป็น mostinn นะคะ
นี่เราแต่งเหมือน mostinn เพราะว่าเราไม่ใส่นมวันนี้เพราะว่า
เหมือน
เราต้องการให้เหมือนเราก็เลยไม่ใส่นมเลยเห็นไหม
ไอ้บ้าโอ๊ยเป็นมันจะหลุดนะหลุดแล้วอ่ะ
อุ้ย
มา รู้เลยว่าไม่มึงไม่ได้เป็นตุ๊ดอะ
เออไม่เป็นกระเทยเลย
มันหลุดแล้วอ่ะ
มึงดูดิ
มึงดูเนี่ย
สะบัดก็ไม่หลุด พี่เป๊กก็ทำให้ผมมากเป๊กก็ทำไม่ดีเลยโถ่เอ้ย
อีกาจะอะไรก็ไม่หลุดอีดอก
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ถามน้องกายว่าทำไมน้องกายใส่เก่งจังวะฉันเล่นบ่อย
เออต้องเป็นอย่างนี้ดิเป๊กก็ทำสวยเยอะเกินไปเมื่อกี้ จะอยู่แล้วแค่นี้ฮะแค่นี้อยู่แล้วจริงทุกคนวันนี้นะคะเราจะมีเกมให้ทุกคนเล่นนั่นคือเกม Draw Together แปลว่าเกม
มา
กระดอด้วยกัน
ไม่ใช่วาดรูปด้วยกันต้องบอกก่อน
มา เล่นกระดองกันเถอะ
<laughs> ต้องบอกก่อนว่าเราสี่คนเนี่ยมีพื้นฐานอังกฤษที่ไม่เท่ากันนะครับผมผมต้องบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เรียนหนังสือเลยหมายถึงว่าภาษาอังกฤษอะเราไม่เรียนเลยแบบว่าเพิ่งรู้ว่าโตมาจริงภาษาอังกฤษสำคัญมากใครที่ยังเด็กๆอยู่อะร่ำเรียนมันมีประโยชน์มากๆนะครับไม่งั้นจะเป็นแบบผมว่าผมไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษมึงเป็นที่อะไรกัน ฮะ
จริตมึงมากกว่ากูเยอะเลยอ่ะ
กติกาเดี๋ยวผมผมจะว่ากติกาก่อนให้ทุกคนเข้าใจกันง่ายคือมันจะเป็นโปรแกรมที่มันจะตรวจสอบสิ่งที่เราว่า
เอไอ ก็คือระบบ เอ ไอ คือระบบ E นะทุกคน
ไม่ใช่ อย่างเช่นมันเขียนว่าให้คุณวาดแอปเปิลเราต้องวาดแอปเปิลแล้วจังหวะที่เราวาดมันจะทายว่าคุณวาดวงกลมเหรอคุณวาดสระว่ายน้ำเหรอคุณวาดโคมไฟเหรออะไรเงี้ยจนกว่ามันจะทายถูกว่าเราวาดรูปอะไรคือเราต้องวาดเหมือนประมาณนึงมันถึงจะทายว่าเราวาดรูปเหมือนฉะนั้นเราจะมาหาผู้ชนะการเรียงตามไปหนึ่งสองสามสี่ใครเก่งสุดและใครกากสุดในวันนี้ฉะนั้นรู้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่ได้ต้องวาดรูปสวยด้วย
ต้องวาดรูปสวยด้วย
ใช่มาเดี๋ยวเรา
มีพื้นฐานพอดีเลย
จริงเหรอเราต้องหา คนที่วาดเป็นคนแรกก่อน มาเราจะปล่อยชูมากายกับเป๊กปล่อยชูกันก่อน
เดี๋ยวกูทุบจมูกให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยวได้ทำจมูกใหม่เดี๋ยวก่อนนะ
ปล่อยชุบเร็ว ชนะความรักชนะทุกสิ่ง
อีเสี่ยวไหม
คิมิโนโตะในปันใจกันนะบาสตนะก็จะมาจะนะ
ดูตะตรงตวงตะตรงตวงนะนะโกในกันนะเกตะตรงตวงไม่แก้หน่อยสักคน
ไม่เราก็รู้สึกสนุกไปด้วย
เอาไปไปชุบใหม่ไปชุบใหม่
ชี่
อ่ะเวกชนะมาปะกับมอส
อุ้ยกายออกใบลานทำไม
ไอ้เหี้ยคนเหี้ย
มึงดู
บูลลี่ใช่ไหม
น้องน้อง
มึงดูขนาดนี้มึงอะ
น้องน้องคะบอกแล้วอย่าตีพ่อตีแม่
บูลลี่อ่ะใจร้ายมาไอ้กายแพ้ชนะมอสกับกูฝ่ายชมหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ชนะ
มอสชนะกายกับพี่ไปจุบชิงที่สี่พี่ที่สามกายที่สี่สี่สามอ่ะนี่ชิงหนึ่งสอง สู้อะ
เนี่ยมึงชนะกู
ต่อยจมูก แล้ว
ไอ้ชนะ
อ่ะมอสที่หนึ่งมอว่าคนแรกไปว่าคนสองว่าคนสามไปว่าคนสี่ได้มองว่าคนแรกใช่ไหมโอเคมามันจะมีทั้งหมด
อุ้ยว่าคนแรกไม่ได้ต้องตื่นเต้น รู้สึกแปลกๆอ่ะเหมือนมีกูสี่คนนั่งเลย
มา ผมอธิบายก่อนนะครับกติกาคือหนึ่งเกมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดหกรูป
อ่ะ
คือเราต้องวาดแล้วเราก็วัดคะแนนกันเลยว่าใครจะได้คะแนน
ได้
มากกว่ากันถ้าเกิดว่าคะแนนเท่ากันแข่งใหม่จนกว่าจะมีคนชนะเพราะว่าคำศัพท์มันเยอะมาก
ได้ ได้
โอเคกดบันทึกหน้าจอไงวะเริ่มใหม่
กดอ่านวิดีโอไง
ไม่ใช่ไม่กดเริ่มใหม่ กดออกไง
พี่แบงค์หนูนิสัยไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเค
เรา เหวี่ยงไง
คนแรกคือมอสนะครับผม
อุ้ยกลัวตื่นเต้นอ่ะ
อ่ะกดนี้คือเริ่มนะอะไรแปลว่าอะไร ไม่ต้องบอกนะอยากรู้ไหมมอสจะว่าอะไร
มันแปลว่าอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ยมันเอ้ยถูกแล้ว ไอ้ยี่ไปโคตรไว
อะไรวะ
ไวแล้ว
อุ้ยมันยากจัง
ทุก ดูมันจะทายข้างล่างมันทายข้างล่างว่าเราเป็นอะไรนะ car ไม่ใช่ van
แวนแจ็ค
ใช่
แจ็คเกอร์ truck bus
เก็ต อ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วไม่แต่ของมึง school bus ให้เหมือน
เอ้ยเราทำไงอ่ะ
ให้เหมือน มันมันเป็นรถแวนไล่มอสแบบเนี้ยไม่ได้สามสองหนึ่ง
ว้ายไม่ได้อ่ะแล้วจะคุณมันโหยากจังเลยนะจ๊ะ
ข้ามต่อไป ไม่ต้องบอกว่าคืออะไรนะครับดูนะครับว่ามอสจะรู้เปล่ามันคือตัวอะไร
อีดอกไก่
ไอ้ถูกด้วยเหี้ย
เฮียมันออกเอีย
ไอ้ถูกด้วยอ่ะเก่งว่ะ
เฮ้ยเราต้องเอาเราต้องเอาไอ้นี่เว้ย ให้มันได้เฉยๆนะ
เฮ้ยถูกแล้วโอ้ย
เฮียได้ได้ไงว
เฮ้ย string
ไอ้มอส
ะ
bean คืออะไรอ่ะ
นี่ไงเอาแล้ว สิบวินะ
อ๋อน่าจะใช่นะเราจะวาดยังไงอ่ะ
เอาแล้วเอาเลยไม่รู้ไม่รู้
อะไรอ่ะ
มันได้คำศัพท์ใหม่เยอะมากทุกคนจากโปรแกรม
ไม่ได้อ่ะว้ายได้ด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยได้ได้ไงวะคือ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่บอกอุ้ยยากจัง
อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ไหน
เฮ้ยไอ้บอลรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้สกูบาทอ่ะ
มอสได้ไปห้าคะแนน
กลัวแล้ว
แล้วเรามากดดูกันว่า school bus จริงๆแล้วอันนี้คือสิ่งที่มันคิดว่ามึงวาด
อ๋อ
แต่ดูสิ่งที่คนอื่นวาดแล้วถูกนี่
อ๋อ
มึงดูอันนี้มันมันสกูบัสเหรอ
แต่เขาถูกอ่ะ <laughs> มึงผิดอ่ะเขาคิดว่ามึงวาดม้าลาย
ไป
นั่นไม่เห็นมีอะไรบอกเลยอ่ะยังเหรอ
นี่ไง
นี่ไง บลูเบอร์รี่ใหญ่มากยี่หนอ
อ๋อ
เฮ้ยอย่าพูดสิ ไปแล้วครับพี่เป็กบรรทายว่าอะไรครับ เฮ้ยถูกเลยอ่ะโคตรเก่ง
เฮ้ย นี่หาเป็นลูกชิ้นสามอันนี้แปลว่าได้แหละ
อะไรอ่ะอ๋อมามาไปต่อไปต่อ
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย เหมือนว่าขี้หมาเลยไปไม่ถูกอ่ะ
เฮ้ย
เอาแล้วเป็กจะถูกหรือเปล่า เฮ้ย ถูกแล้วโคตรเก่ง เอ ไอ ฉลาดมากทุกคน อะไรอ่ะ เฮ้ย เป็นว่าเก่งจังวะ
เฮ้ยสับมันไม่ได้ยากอ่ะ
เฮ้ย
เออศัพท์มันง่ายอ่ะทุกคนคำเนี้ยไม่เป็นไรถ้าเกิดมีคนได้หกก็ต้องไปแข่งกับมันอ่ะ
ถูกแล้ว
อ้า
ต่อไป
เฮียแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เอาแล้วเอาดิ
เฮ้ยมันรู้อ่ะ
พี่เป็กได้หกคะแนนนะเอาแล้วตอนนี้
อุ้ยแม่สกูบ้านหนูไม่เหมือนหรอ
อีดอกบลูเบอร์รี่กูเป็นเครื่องหมายโอลิมปิก
พี่บอกบลูเบอรี่แม่ทำไมมาหนึ่งโลอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับว่าลูกเกดดวงเนี่ย มันได้คำไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยตามผมนะครับ โอ้โหเหี้ย
ว่าไงอ่ะ
ไม่รู้แหละกูว่างี้ก่อนเลย นี่มีไทยแลนด์ นี่ ไงกูเก่งป่ะ อะไรอ่ะ
ว้ายเธอไปออกวะ
เอาละกู
นี่กูวาดมั่วเลยนี่
ไม่ใช่เหี้ยอะไรโคตรมั่ว
นี่
อ๋อมัน
อะไรอ่ะเฮ้ย
อ๋อดูแล้วไปปั๊มมันเข้าใจว่าอะไรรู้ละ
กูคิดว่าแพนว่าพืชๆอะไรก็ไม่ได้
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงแพนเติม
เฮ้ย
S แปลว่ามี
มันแปลว่าอะไรอ่ะมอสกิโต้ยุงเหี้ย
มี
อ๋อรู้แล้ว
เฮ้ยนี่ได้โถนี่ง่าย
โอ้คำศัพท์ง่ายอ่ะ
เออ
วาดเหมือนหรือเปล่าเฮ้ย น้อย
นี่
ไม่รู้ได้ไงเหี้ยคนเหี้ยเลย
หน่าเหรอ เฮียน้อยหน่า เฮ้ยนี่ได้อยู่
มันยากนะแต่ว่าเอาให้มันยาก เฮ้ยง่ายจังเอ้ยเก่ง
นี่แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
สัตว์อะ
ผมวาดเหมือนอยู่
เหี้ยเหมือนจิ้งจก
โถ่เอ
เออ้
ย เนี่ย
เฮ้ย
ผมวาดได้อยู่
แพ้แน่เลยอ่ะ
โถ่เอ้ย
โหแล้วคำศัพท์
เขาตอบมึงก็ ง่ายเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
fire truck อะเอาคำศัพท์หนูมา
เออ
นี่
ได้แล้ว
เนี่ยได้ด้วยเหมือนคุยเลยเนี่ย
เอ๊ผมได้ห้าคะแนนทุกคน
คำศัพท์ง่ายมากในขณะที่
ไม่
เขาตอบง่ายเกิน
กูยากมาก
อ่ะอันนี้อันนี้ผมไม่รู้ไอ้คำ
อ่ะสรุปแพ้เพราะอะไร
คำว่าแพนนะครับผมอ่ะเรามาดูกันว่าคำว่าแพนแปลว่าอะไร
แพ้เพราะอะไร
กางเก
อันนี้สิ่งที่มันทายคือเมื่อกี้ผมวาดการ์เด้น
ง
สวน
ทุกคนคิดเหมือนกันเลยอ่ะมันคือ
อ๋อกางเกง
ใช
กางเกงเก่งขาสั้น
เหรอโอ้โหเอ้ยทุกคนผมไม่เข้าใจอ่ะผมไม่รู้
เออแผนคือกางเกง
โอ
จริง้
ไม่อยากเล่นแล้ว
ผมโง่มาก
ไม่
อ่ะ
เลยอ่ะ
อยากเล่นแล้วอยากเห็นกายเล่นก็
อันนั้น อันนั้นปาร์คกับมอสเท่ากันแล้วตอนนี้พี่เป๊กคือนำมานะคือผมกับมอสต้องชิงกันถ้าเกิดจะมีชิงก็ต่อเมื่อกายได้ที่กายได้หกคะแนน
ได้ ได้ อ่า
จะแข่งกับเป๊กได้
อ่า
อีดอกแล้วมึงเอาคำศัพท์ยากให้กูนะ
โอ้
โอ้โห
อะไรวะ
elbow
ไปแล้วดูดิกาจะว่าอะไรเราไม่ต้องทาย ไปแล้วครับผม
โดนโดน
มันคิดว่าทายกายว่าอะไรโดนอ่ะมันจุดไอ้ไอ้งงเนี่ยจุดจุดจุด
มึงว่า elbow
ไม่รู้อ่ะ
เอาแล้ว
elbow คืออะไรวะ
เออไอ้ก็ไม่รู้
ใบให้ได้ไหม
ไม่ได้ห้ามใบ
ทำไม
มึงวาด <laughs> ไปแล้วครับครับต่อไปอันนี้
โอ้ง่ายอันนี้
ง่าย
ดูง่ายดูความง่ายของมันนะ
อะไรอ่ะ
เออ
นี่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เออโอ้โห
อันนี้ โอ้ยเยี่ยนี่ง่ายสัตว์
อะไรวะ
อ้าว ที่รักจริงปะเนี่ย
ไม่เชื่อถูกไว้กายกายวาด
ลองจินตนาการขึ้นมาแล้วเออทีเดียว
ถูก ทีเดียวอ่ะถูกแล้วนี่แล้ว
ทีเดียวถูกเลย ทำทีเดียวถูกเลย
โกงอ่ะโอ้ยเยี่ยมไม่ได้อ่ะ
อุ้ยแอบมาเลย
เฮีย
เฮีย
นี่หรอ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย อุ้ย
เก่งมากลูกสาว
เฮ้ย เก่งเก่ง
อุ๊ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยคำนี้เคยเห็นพี่เป๊กบอกอยู่อ่ะ
อ่านว่าอะไรอ่ะทุกคนมันแปลว่าอะไรอ่ะ
อะไรวะทำไมก็ต้องได้ยากด้วยอ่ะ
ไอ้การได้ยากมากเลย
วาดวาดเลยวาด
วาดไปเลย วาดไปเลยเอาตามจินตนาการของตัวเองเลย
ไม่ใช่เรือคนูหรอ
ไม่ใช่อ่ะอันนั้นไม่ใช่เอ้า
ใช่
เอ้
ไอศครีม
เอ้ย
เฮ้ย ยังไมโครโฟนนี่อ่ะ
อ่า
ไม่ได้
ไหนลองดูหน่อยกายผิดคำไหน
elbow
แอปเปิลแปลว่าอะไรลองทายอ่ะลองทาย
อ่ะเรามาดูกันดูสิ่งที่มันเดากายวาดรองเท้าวาดอะโวคาโดวาดโดนัทด้วยแต่สิ่งที่จริงคือ
อะโวคาโด ข้อต่อ
เอ อ
อ๋อ
เข้าใจยัง elbow
อ๋อคำนี้เหรอได้ห้าคะแนนโหได้ห้าคะแนนเท่ากันเลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยได้ยินเลย
เฮ้ยทำไมรู้สึกแบบฉลาดคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยแต่หนูใจง่ายสุดเลย
มึงได้คำง่ายสุดอ่ะเป๊ก
แหม circle ไม่ง่ายมั้ง
Circle
อ่ะต่อไป
circle ว่าอะไร
ต่อไปมอสทุกคนโหไปเป๊กนำดิ่งไปแล้วอ่ะ
โอ้โ
อุ้
โอ้โหอัน
ห
ยฟิต
นี้ง่ายจัด
ใครก็ได้ป่ะอันเนี้ย
มึงว่าถูกป่ะเนี่ยอ่าถูกไปครับถูกไป
เนี่ย
เออ
ครับ
โอ้โห
ไม่จะวาดยังไงให้มันแสดงออกว่าเหมือนเฮ้ย
เฮ้ย
อย่ากระจูไว้ว่าถูกได้ไงวะโอ้โห
โอ้ยพี่มอสง่าย
ง่ายอ่ะ
ง่ายจังที่
อ่ะ
เออ
อย่างเงี้ยง่าย
เออเฮีย
เฮ้ยมันง่ายเกินไป
หุยบรูม
โอ้
เฮ้ยเราจะทำยัง มันจะได้ป่ะ
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย
เอ้
มันคืออะไรอ่ะ
ย
เดี๋ยวค่อยบอก
โอ้
เฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่ป่ะ
เออนี่ง่ายนี่ง่ายนี่ง่ายได้
ได้หรอ
มึงว่าอะไรของมึงอ่ะ
มอสมึงมึงไม่ใช่สิ
ไม่ใช
มัน่มีขาดอีก
อะไรอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
ก็หนูไม่รู้ว่าหนูวาดไม่ได้อ่ะ
นะ
ใช่เหรอมึงวาดมึงวาดอะไรของมึงเนี่ยกบด้วย
ไม่ใช่ มอส
ทำไมอ่ะ
มันคือสัตว์ที่วาดง่ายมากเลยเฮีย
หนูวาดไม่ได้อ่ะ
ไม่นะ
โหพี่นัท
โอ้ไอ้เฮียวาดไงวะเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ได้อ่ะมึงวาดยังไง
วายผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
ตายมึง
เฮ้ยจะวาดยังไงอ่ะ
ผ่านแล้ว
ก็อยู่อ่ะ
หนูวาดวานไม่ได้อ่ะ
เอาล่ะ
หนูวาดไม่ได้ทำไมทุกคนวาดได้อ่ะ
เห็นไหมวานมันคืออย่างงี้มันก็มันแค่แบบนี้แล้วก็มีหางมึงขาดหางเว้ยมอส
ใช่ตอนนี้มอสมีหางกระจกแล้ว
มึงขาดหางเอาล่ะเอาล่ะแปลไม่ออกสิมึงกูรู้
แล้วนี่คือจินตนาการว่า candle คือมันคุ้นๆอ่ะ มันคุ้นมากเลย
เนี่ยแล้วมึงก็บอกว่าได้คำศัพท์มันก็ง่ายเหมือนกันแหละเนี่ย
ง่ายง่ายมาก
อะไรวะ
candle
นี่ไงโถเนี่ย
candle
เนี่ย
อะไรอ่ะ
แคน
ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยคืออะไรอ่ะผมผมลอง
Candle
candle อ่ะ
นี่เขาเรียกว่าเป็นการแบบสุ่มวาดไปเถอะเดี๋ยวมันก็ถูก
ซึ่งไม่ได้ใกล้เคียงกับมาตินกัน
ไม่ได้
แต่มันก็ถูกวาดไปเถอะ
เธอรู้ว่า candle อะไร โอ้โห
เนี่ยโถ
เออ
อุ้ย
โถ
เอ้
เฮ้ยเฮ้ยมันดูทองมันดูทอง
ย
ไม่ได้วะ
เมื่อกี้ไปทำเอามาชรูม
เหมือนหัวจูเลย อันนี้อันนี้อันนี้เหรอใช่ปะ
โห
เอ
เออ๊เออ
อันนี้คืออันนี้เหรอ
ได้ไงวะ
โอ้ยว่ายังไงอะไอสัตว์เอ้ย โอ้ยวาดยากอะ เอ้ย ไอสัตว์ ไม่ใช่ทำเป็ดเอาทอมบอน ทอมบอน ทอมบอนนะเป็นกูว่าได้เหมือน candle แปลว่าอะไรทุกคน
Candle แปลว่าเทียน
เทียน
อ๋อเหรอ นี่ทุกคนเขาว่า short monster
เบิร์ดเบิร์ด
อ๋อก็เหมือนอยู่นะเนี่ยดูสิ
เหมือนเฮียแหละตามให้น้องเปา
เหมือนที่อะไรล่ะ
เอาแล้ว
ทำไมไม่ได้
อะไรอ่ะ
โหไม่ได้คำยากอ่ะ
อะไรวะ
<laughs> อะไรวะ ทุกคนจะรอดไหมครับเนี่ย เนี่ยมั่วเหมือนกูเนี่ยกูเดาออก อะไร
ไม่รู้ว่า
ห้าวิสุดท้ายกาย
มึงวาดมั่วแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่า
วิ
เออ อ่าถูกต้อง
เติมเล็บเติมเล็บมา
อะไรวะ
ที่รักมันง่ายมากนะอันเนี้ย
ให้น้องใช้จินตนาการ
อยู่เลยเออ
ให้น้องใช้จินตนาการว่าคำเนี้ยมันควรแปลคำว่าอะไรทุกคน เอ ไอ จุดๆๆ เอ ไอ ว่าสายไปออก
ดอ
เฮ้ย
ถ้าการถ้าการได้สามพวกมึงก็ไม่ต้องแข่งแล้วนะ
น่ารวยกว่า
เออ
ยังไงวะ
น้องไก่มึงซวยจัง
เออทำไมเธอซวยจังวะ
เชี่ย เชี่ย
อืม
Lighthouse
ไม่ทันแล้ว เอ้ยนี่เหมือนเดิม
elbow มาอีกแล้ว
อันเดิมอันเดิม
เหมือนเดิม
อ๋อ
elbow elbow เออ
รู้แล้ว
เออ
เออ
อ่ะอ่ะง่าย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 
ง่าย เออ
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 ได้สาม
สาม
อันแรกกายไม่ได้วาดเลยเลย
มันคืออะไรหรอ
มันคือ
ที่ปิ้งขนมปัง
อ๋อไม่รู้จักอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ toaster
จริงเหรอมันคือปิ้งขนมปัง
อ้าวเออพี่เพิ่งรู้
อันนี้คิดว่าเป็นอะไรครับ
necklace แปลว่า
necklace
สร้อยคอ
สร้อย
necklace ไง neck
Lighthouse
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อหอคอยเหรอ
ประภาคาร
อ๋ออันนี้ผมก็ไม่รู้นะทุกคนอ่ะ
อืม
มันวาดยากนะถ้าพูดถึง
ที่เหลือก็เหมือนเดิม
โอเคฮะผู้ชนะเกมนี้ก็คือพี่แป้งเองครับ
พี่เป๊ก ที่สองได้แก่
เย
มา
้
ที่สามปาร์คที่สี่
ซีน และพี่ซีเย้
แพ้ตลอดเลยอ่ะทำไม
เอา เอาจริงถือว่าตามคาดนะเพราะว่าตามหลักแล้วอะไอ้สองคนเนี้ยเล่นกักสุดในเรื่องของแบบคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ขอลองอีกรอบดิไอ้
อ่ะแต่ถือว่าเกมเนี้ยมันมันฝึกภาษาได้ดีมากผมผมไม่ผมพูดจริงๆว่าบางคำศัพท์อะไรเงี้ยเราเราได้มาจากจากเกมนี้ก็มีเหมือนกันถ้าเกิดเราเล่นบ่อยๆอะไรเงี้ยทุกคนถือว่าเป็นอีกแอปหนึ่งที่น่าสนใจให้เราลองไปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมได้รู้แล้วว่าใครกากสุดใครเก่งสุดวันนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่มาด้วยกันวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปัก่อนบ๊ายบาย
เออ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  อืม อ่า สวัสดีคร บ
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 